กรุงเทพเดินได้เดินดี ทางเท้ามาตรฐานใหม่คืบหน้ากว่า 700 กิโลเมตร โฆษกของกรุงเทพมหานครนำทีมสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงทางเท้ามาตรฐานใหม่ บริเวณหน้าตลาดพรานนก ถนนอิสรภาพเขตบางกอกน้อย และบริเวณสถานีรถไฟฟ้า MRT อิสรภาพเขตบางกอกใหญ่ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน 2567 คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน 2568 การปรับปรุงทางเท้าบริเวณดังกล่าวได้ใช้มาตรฐานทางเท้าใหม่ที่มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัยยิ่งขึ้น มีความเป็น Universal Design เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ทางเท้าทุกคน อีกทั้งมีฝาท่อที่มีการออกแบบให้มีความโดดเด่น และแสดงออกถึงอัตลักษณ์ประจำย่านของทั้ง 3 เขต มีการใช้พื้นผิวทางเท้าพิมพ์ลายเพื่อกันลื่น เพิ่มไฟฟ้าแสงสว่างตามแนวคิด First and Last Mile เพื่อให้สามารถเดินจากที่พักไปเชื่อมรถไฟฟ้าและจุดอื่นๆได้สะดวกปลอดภัย
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันติดตามนโยบายเดินทางดีเดิน กับทางการพัฒนาทางเท้าของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ต้องเรียนว่านี่เป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ท่านผู้ว่าหาเสียงไว้นะครับในนโยบาย9ด้าน9ดีนะครับหนึ่งในนั้นคือการเดินทางดี ในเดินทางดีเนี่ยก็จะมีหลากหลายมาตรการนะครับ ซึ่งทุกๆมาตรการเนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ว่าเราอยากจะรณรงค์ให้คนมาใช้ทางเท้ามากขึ้น หัวใจก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกรณรงค์ให้ คนมาใช้เรื่องระบบขนส่งมวลชนสาธารณะให้เยอะให้มาก แต่ เส้นเลือดใหญ่ถูกพัฒนาไปเยอะแต่เส้นเลือดฝอยเองเนี่ย first mile last mile จากหน้าบ้านไปยังระบบขนส่งมวลชนสาธารณะอย่างรถเมล์อย่างรถไฟฟ้าเนี่ย หลากหลายพื้นที่อาจจะไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมนักนะครับทำให้ในที่สุดแล้วเราพบว่ามันมีปัจจัยปัญหาอยู่ประมาณ 2-3 ข้อนะครับที่อยู่ under ที่กรุงเทพมหานครสามารถนำไปพัฒนาได้ เช่นเรื่องความสะดวกสบายนะครับทางเท้าที่ ขาดตอนทำให้คนเดินแล้วรู้สึกว่ามันต้องลงไปลงบนเดินบนถนน หรือว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งกีดขวางบนทางเท้า หรือว่าทางเท้าที่ขรุขระนะเรื่องที่2คือเรื่องความปลอดภัย เช่นทางเท้าที่อาจจะบางจุดมีจุดมืดนะครับไม่มีแสงสว่างที่เพียงพอ หรืออันที่3ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ ซึ่งก็ทำให้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งไม่เลือกที่จะใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะซึ่งการเดินทางด้วยตัวเองนั้นก็หนึ่งลดการจราจรติดขัดสุขภาพดีนะครับลดสิ่งแวดล้อมลดภาวะโลกร้อนหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นมีข้อดีมากมายนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการแนวทางพัฒนาทางเท้านะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครตั้งเป้าว่าอย่างน้อยๆทางเท้าใหม่ต้องทำให้ได้ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ปีแรกเราทำไปแล้วประมาณ 100 กว่ากิโลเมตร ปีที่ 2 200 กว่า ปีที่ 3 ปีนี้เนี่ยก็เกือบ200 กิโลเมตร รวมๆกันแล้วก็จะอยู่ประมาณ 700 กว่า 800 กิโลเมตรนะครับ เพราะนั้นปีที่ผ่านมาเราได้ไปดูทางเท้าใหม่คือมาตรฐานทางเท้าใหม่ที่บริเวณ ตรงเพลินจิตราชประสงค์นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็สวยงามและตัวเมืองนะครับ มาปีนี้เราพามาดูกันที่ย่านฝั่งธนกันบ้างนะครับ ที่ถนนอิสรภาพที่มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4-5 กิโลเมตร นะครับ อย่างเมื่อสักครู่เราไปที่ตลาดพันนกนะครับ ตรงนั้นก็อยู่ในเขตบางกอกน้อย ตรงนี้ก็อยู่บางกอกใหญ่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงที่ฝั่งธนบุรีด้วยเขตธนบุรีด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามที่สุดท้ายหัวใจสำคัญของการทางเท้าคือเชื่อมต่างๆ เข้าหากัน First mile last mile แล้วการเชื่อมไปยังระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่ทำได้ดีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นวันนี้ที่เราพาสื่อมวลชนมาอัปเดตนะครับทางเท้ากันนะครับ ว่ากรุงเทพตอนนี้ทางเท้า1,000 กิโลเมตรคืบหน้าถึงไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวคาดว่าปลายปีเดี๋ยวจะมีอีกจุดสำคัญต่อไปครับ
ส่วนที่ คาดว่าจะเสร็จ เป็นเส้นทาง น่าจะโซนแถวโซนลาดพร้าวออกไปชานเมืองหน่อยครับโซนลาดพร้าวโซน นี้ก็ใช่ครับ แล้วก็ไปบางขุนเทียนครับ จะอยู่โซนรอบนอกนะครับ แต่ว่าจะก่อสร้างการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าเนี่ย ก็ไม่ติดขัดปัญหาอะไรมาก ก็สามารถดำเนินการก่อสร้างได้ ก็น่าจะภายในปีหน้าเนี่ย เราน่าจะเห็น ครับ
ก็ ทางเท้าของตัวใหม่เนี่ยนะครับสิ่งที่เราพยายามปรับให้ดีขึ้นก็คืออันดับแรกก็คือเป็นทางเท้าที่มันมีความแข็งแรงทนทาน นั่นหมายความว่า ความเป็นไปได้ที่มันจะแตกหรือขรุขระเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของเวลาเราเดินผ่านตามซอยต่างๆนะครับในอดีตเนี่ย เราต้องเดินก้าวลง เนื่องจากฟุตบาทมันจะมีความสูงขึ้นมาหน่อย แต่ณปัจจุบันสิ่งที่กทมพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก็คือทางเข้าตัวอาคารเนี่ยเราพยายามทำให้เป็นขนานเป็นระดับเดียวกับฟุตบาท นั่นหมายความว่าผู้ พิการเนี่ยสามารถใช้รถเข็นไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องเป็น slope ลงหรือขึ้น แต่ทางกลับกันกลายเป็นผู้ขับขี่เนี่ยที่ต้องขับแล้วเป็น slope ขึ้น ซึ่งเขาไม่ได้เดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนคือผู้พิการหรือผู้ที่กำลังเข็นลูกเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่จะเดือดร้อนกว่า นั่นจึงเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครพยายามทำให้เป็น slope ระดับเดียวกันครับ ท้ายที่สุดมันคือวิ่งมาสู่เรื่องของ เอา user เป็นตัวตั้ง ก็คือมีความเท่าเทียมมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เอา user คือคนใช้เท้าเป็นตัวตั้ง มันก็จะเกิด ปัญหาอย่างที่ผ่านๆมาที่มีลักษณะของการเดินแล้วต้องก้าวลง หรือแม้กระทั่งฟุตบาทที่ไม่ได้มีการปรับ slope ทางลาดให้มันมีอัตราส่วนอยู่ที่ต่อ1ต่อ12ครับทีนี้ถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาสู่เรื่องว่ามอเตอร์ไซค์บนทางเท้าเนี่ยเขาสามารถขึ้นมาง่ายขึ้น ซึ่งอันนี้มันก็ กลับมาสู่เรื่องเดิมเรื่องของการ เสริมสร้างรณรงค์ทางวินัยบวกกับทางด้านของการบังคับใช้กฎหมายให้จริงจังมากขึ้นครับ